สวัสดีครับทุกทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนท่า mini ramp นั่นก็คือท่า Frontside kickturn นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ฝึกท่า backside kickturn มาแล้วนะครับ ท่านี้ก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะ เพียงแค่หันคนละแถบนั่นเอง แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูการสอนท่า backside kickturn นะครับ คลิกตรงนี้ได้นะครับผม เอาละไปดูท่า Frontside kickturn กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับผม เอาละครับนี่ก็คือท่า Frontside kickturn นั่นเองนะครับ ถ้าใครมีพื้นฐานท่า Frontside หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่แล้วนะครับ ท่านี้ก็ไม่ยากนะครับ มันอยู่ที่การบังคับไหล่นั่นเองนะครับผม เอาเราไปดู step แรกนะครับ ในการฝึกเริ่มต้นของเราเลยนะครับ จะเราจะค่อยๆฝึกไปแบบง่ายๆก่อนนะครับ นั่นก็คือเข้าทีละ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ออก สี่สิบห้า องศานั่นเอง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ step แรกเราก็ฝึกประมาณนี้นะครับ เข้า สี่สิบห้า องศานะครับ เวลาเวลาถึงระยะนี้นะครับ ให้เราเปิดไหล่ไม้ สี่สิบห้า องศานะครับ เปิดไหล่ออกมาก่อนนะครับ เปิดไหล่ปุ๊บ แล้วเราก็เหวี่ยงแบบนี้นะครับ น้ำหนักก็จะไปอยู่ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ย่อลงมา ถ้าไม่ย่อมันก็จะหงายไปเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อเราฝึก step แรกนะครับ สี่สิบห้า องศาได้ชำนาญแล้ว เรามั่นใจแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆขึ้นแบบตรงลงตรง อาจจะไม่ตรงมากก็ได้นะครับ เพราะว่าท่าเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากกว่า backside นะครับผม ทีนี้ step ที่จะเพิ่มออกมาคือเราจะ manual นั่นเองนะครับ เราจะ manual นิดนึง เพื่อให้เราเนี่ยเปิดไหล่ออกมาแล้วก็เหวี่ยงได้นะครับ มันก็จะต่างกันนะครับ คือเราขึ้นไปตรงนี้นะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ เรา manual นะครับ จากนั้นก็เปิดไหล่มาให้สุด แล้วก็ลงย่อรับนะครับ เหมือนกันเพียงแค่เราเนี่ยเพิ่ม manual แล้วเปิดไหล่ให้เยอะกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับท่า Frontside kickturn นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะยากกว่าท่า backside นะ เพราะว่ามันต้องหงายหลัง <laughs> เอาละเราไปฝึกทีละขั้นดูนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ให้ไปทีละ step นะครับ สี่สิบห้าองศานะครับ สี่สิบห้าองศา พอเราชินแล้วชำนาญแล้วให้เราขึ้นไปแล้วก็ manual ระยะที่ manual นะครับ ให้เปิดไหล่ออกมาก่อนนะครับ เปิดไหล่ออกมาก่อน จากนั้นก็บิดตามมาแล้วก็พร้อมด้วยย่อรับโดยน้ำหนักอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ หรือขาหน้าของเราแค่นั้นเองนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ถ้าติดตรงไหนเนี่ย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวยังไงเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว ออกไปใช้ซะ บ๊ายบาย